สวัสดีครับพี่น้องครับ อ่าเมื่อนี้ ผมอยู่ที่บ้านกุดบักเข็บนะครับ มางานบุญแจกข้าวของอ่าน้องเขยนะครับของญาติพี่น้องทางเอ่อกุดบักเข็บมา เดี๋ยวพามาลุยครัวครับในเช้าของวันนี้เนาะเวลาตีห้ากว่า นะครับ มาเบิ่งแม่ครัวเพิ่นพาเฮ็ดอีหยังนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมพามาเบิ่งอ่าบรรยากาศของอ่าใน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 ห้องครัวนะครับ อ่ะกินกาแฟกันนะครับกินกาแฟแต่เช้าอันนี้พี่น้องมาแต่บ้านตาดอันนี้เป็นพี่สาวพี่สาวของอันเอาสำนะครับ โอ้เสียเขียวปลาขาว ทางแม่ครัว อันนี้ก็นึ่งข้าวเด้นี่ มันกำลังทรายเข่า นี่ครับทรายเข่า ต้อนรับพี่น้องนะครับ ใส่บาตรจังหันนะครับเมื่อเมื่อนี้เป็นเมื่อเอ่อ ถวายท่านนะครับเมื่อวานนี้แห่นาค อ่า บวชนะครับแล้วก็ฟังเทศน์สามธรรมาสน์นะครับ อันนี้ทั้งไอ้กลุ่ม กลุ่มหลานสาวครับนี่ กลุ่มหลานสาว อันนี้ทำอะไรเอ่ยนี่ ของหวานครับของหวาน อันนี้เป็นของหวานนะครับ อ่าสาคู อ่าร้านแอนร้านเอครับคู่ <laughs> ไปทั้งนี้ นะครับเดี๋ยวจะพาลุยกับข้างในนะครับ นี่ครับเป็น ครัว <laughs> อ่านี่ครับ แล้วบ่มีลาบนะครับมื้อนี้บ่บ่บ่ได้ฝักลาบ อันนี้อันนี้ชื่อว่าไงอายคือหยังล่ะ น้องอายน้องอายเนี่ย
น้องอายแต่ไม่อายนะคะ
<laughs>
ว่าจังไงบ่ทันได้ล้างหน้าเลยไม่กลัวก็ได้
เออนี่เราบรรยากาศลุยตั้งแต่เช้าเลยครับแม่ครัวก็ได้ มาลุยตั้งแต่เช้า อันนี้กับข้าวกับข้าวมีอย่างเนาะเนี่ย อ๋อแตงอันนี้คงจะเป็นอ่า ต้มจืดนะครับนี่ต้มจืด อ่าหมูสับยัดไส้ อันนี้ก็เป็นดูกหมู โอเค นะครับ ด้านนี้ทำอะไรเนาะเนี่ย
นี่
อันนี้หม้อ
ต้มยำ
ต้มยำ
อ่า
โอ้ ต้มยำอะไรแล้วก็มีมีมีหนึ่ง มีหนึ่งอ่าอันนี้หนึ่งเออหนึ่งผัก หนึ่งผักหนึ่งผักกะหล่ำกะหล่ำ อันนี้จะจำแก้วจำแก้วขัวขัวหอม ขัวพริกขัวหอมทั้งนี้ เออ โอ้
พวกเจ้าเคยเห็นเขาลงในโทรศัพท์บ่
อันนี้ อันนี้ผัก ผักแตง เออ เออโอ้อันนี้อันนี้ทอดน่องไก่
มากินข้าวน้ำกัน
อ๋อนี่ต้มจืดนะครับ มาทำบุญน้ำกันนะครับผม
เขาว่า
ฟังทั้งบุญทั้งบุญทอดนะครับ อันนี้ครัว
เขาว่า
โอ้อันนี้ตำแก้วนะครับตำแก้ว ปาด เพิ่นครับครัวนะ ตำแก้วตำแก้ว ครัวครัวไปตำตำไปครับ
เอาว่าแม่จะสั่นมานั่งกินเถอะ
อันนี้ผ้าลุยลอยลงครัวนะครับแม่แม่ครัวแม่เพิ่นมาซอยการซอยงานกันนะครับโอ้ยนี่ฟดบบบบ ทั้งนี้เป็นทอดนะครับเป็นทอด ทอดใหม่ๆนะครับ ทำบุญเรื่องพี่เรื่องนอนไป ใส่บาตรทำกันครับพระสิบห้ารูปนี่เมื่อเช้านี่นะครับทั้งพระบวชใหม่แล้วก็พระนะ นี่ครับ ทอดไก่นะ
คนดอก
กันก็เป็นห่วงอย่างนี้เป็นห่วงอย่าง
เป็นห่วง ห่วงรถเจ้าของนะ ประแดงประแดงรถเจ้าอันนี้เลี้ยงฟังบ่บ่ที่กันรู้สัน
อืม อันนี้เอ่อยังยังไม่ทันต้มนะครับเพราะว่ามันมันหล่นมา ว้าว นี่ทางนี้ทางนี้ ทางนี้คือ โอ้
ล้วนล้วน
หมู
ผ้า
หมูล้วนล้วนไปกับผ้าผ้านะครับ เป็นผ้า
อันนี้น้ำยาขนมเส้น
น้ำอันนี้น้ำยาขนมจีนน้ำยาขนมเส้นเขาน้ำยากระปุ่นนะครับ โอ้โห เอาบุญน้ำกันครับเมื่อเมื่อนี้นะครับ เอาบุญนำการ
แตงพอดีทุ่มแล้วมันเจ็บคนได้แต่เกี่ยวอยู่
โอติเกะมาทำกัน กระทะหน่อยครับ
อันนี้บ่มีเนื้อบ่มีเนื้อนะครับบ่มีเนื้อเนาะบ่มีเนื้อบ่มี มีมีเป็นเป็นหมู
จัดการหมดแล้วจ้ามีอะไรก็ห่อหมดแล้ว
อ่า
น้ำมันบ่แม่นถูก
ครับผมกับ ถ้า ลุยครัวมันมาเบิ่งแม่ครัวที่ชาวบ้านเพิ่นมาซอยซอยการซอยงานกันนะครับผม ซอยการซอยงาน จังซี่ล่ะบ่ได้หาบ่ได้จ้างบ่ได้หยังต่าง คนก็ต่างมามามาร่วมงานช่วยงานกันแม่ครัวก็ตื่นตั้งแต่ตีสองมันครับนี่ นะครับตั้งแต่ตีสองมาอยู่ในนี่นะครับว่ากันมา จัดแจงให้คือเฮ็ดตั้งแต่เช้าให้มันทันใจบาทจังหันเนาะครับผมก็นิมนต์พระมา พระมาฉัน เช้าที่นี่นะครับมาถวายทานกันที่นี่นะครับผม ถวายกองบุญกองหยังกันอยู่ที่นี่ เสร็จแล้วก็จังค่อยไปคนไป ส่งพระคุณเจ้าที่ในวัดเนาะครับ เอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนี้ก่อนนะครับผมอ่ะแล้วเจอกันคลิปต่อไปร่วมกันทำบุญน้ำกันครับ ผมและเอ่ยแม่ครัวทุกคนนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ